โอ้โหนางระบำ
แล้วพวกแต่ไม่มีแต่งหน้าใช่ไหมครับแต่ว่าทำผมได้ โอเคเนี่ยก็ตามนั้นพวกพ็อปเพิ่มอันนี้ต้องเสียเงินเพิ่มไหมครับ
ก็คือลูกค้าเปลี่ยนชุดแล้วก็หยิบชุดได้หนึ่งชุดต่อหนึ่งชิ้นต่อ หนึ่งชุดต่อหนึ่งชิ้นโอเคค่ะ
อ๋อโอเคแล้วค่อยเอาชุดมาคืนตอน5 โมงใช่ไหมครับ
6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
ลูกค้าเข้าอยู่ใน LINE Open Chat หรือยังคะ
อ่ะอยู่แล้วครับ
ถ้าสมมุติว่ามีเวลาแบบเลื่อนกันแบบคืนชุดยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีใน LINE Open Chat นะคะ
อ๋อโอเคได้ครับ ตามนั้นครับ
เหมือนจะเหลือตัวสุดท้ายแล้วด้วยลูกค้า
F เลยค่ะ F เลยค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้เปิดไหล่ใช่ไหม เดี๋ยวแจ้งห้องแต่งตัวนะคะว่าเป็นเปิดไหล่ ทางนี้ค่ะ อันนี้ขอเปิดไหล่นะคะ
ได้จ้ะ
โอ๊ยยังค่ะ มาแป๊บนึงไม่เป็นไร
นะคะเดี๋ยวรอลูกค้าออกก่อนนะ
เชิญทางด้านนี้ค่ะ
ถ่ายได้ใช่ไหมคะ
พี่จ๋า จ๋า ต่อไปได้เลยนะคะ
สวยงามเป็นนางรำอะนางรำ
เดี๋ยวสักครู่นะ โอ้โหนางระบำ
แล้วพวกแต่ไม่มีแต่งหน้าใช่ไหมครับแต่ว่าทำผมได้ โอเคเนี่ยก็ตามนั้นพวกพ็อปเพิ่มอันนี้ต้องเสียเงินเพิ่มไหมครับ
ก็คือลูกค้าเปลี่ยนชุดแล้วก็หยิบชุดได้หนึ่งชุดต่อหนึ่งชิ้นต่อ หนึ่งชุดต่อหนึ่งชิ้นโอเคค่ะ
อ๋อโอเคแล้วค่อยเอาชุดมาคืนตอน5 โมงใช่ไหมครับ
6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
ลูกค้าเข้าอยู่ใน LINE Open Chat หรือยังคะ
อ่ะอยู่แล้วครับ
ถ้าสมมุติว่ามีเวลาแบบเลื่อนกันแบบคืนชุดยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีใน LINE Open Chat นะคะ
อ๋อโอเคได้ครับ ตามนั้นครับ
เหมือนจะเหลือตัวสุดท้ายแล้วด้วยลูกค้า
F เลยค่ะ F เลยค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้เปิดไหล่ใช่ไหม เดี๋ยวแจ้งห้องแต่งตัวนะคะว่าเป็นเปิดไหล่ ทางนี้ค่ะ อันนี้ขอเปิดไหล่นะคะ
ได้จ้ะ
โอ๊ยยังค่ะ มาแป๊บนึงไม่เป็นไร
นะคะเดี๋ยวรอลูกค้าออกก่อนนะ
เชิญทางด้านนี้ค่ะ
ถ่ายได้ใช่ไหมคะ
พี่จ๋า จ๋า ต่อไปได้เลยนะคะ
สวยงามเป็นนางรำอะนางรำ
เดี๋ยวสักครู่นะ